สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Call of Duty Mobile และอยู่กับช่อง mon one X เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะแบบเออถ้าช่วงไหนแบบว่างทำคลิปติดต่อกันหลายๆแบบหรือ stack คลิปไว้เนี่ยก็อาจจะลงบ่อยหน่อย แต่ช่วงไหนที่อาจจะห่างสองสามวันอะไรเงี้ยเออมีภารกิจนะครับนั่นเองนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำปืน meta ครับผมปืน meta ในคลิปนี้ผมจะไม่ได้แนะนำห้าอันดับหลักๆ แล้วนะผมจะแนะนำแค่ สาม ปืนที่เป็นตัวเต็ง meta เลยนะครับในซีซั่นนี้นะครับ นะก็แล้วส่วนอันดับที่ สี่ อันดับที่ ห้า อะไรเงี้ยจะเปลี่ยนเป็นแบบปืนที่ เป็น meta เหมือนกันแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเล่นได้นะครับแต่ปืนที่เห็นบ่อยๆเนี่ยผมจะจัดแค่ สาม อันดับพอ สามกระบอกพอนะครับ มีกระดานใหม่มานะครับเป็นกระดานเอ่อ Executive นะครับ เป็นของ ดี อาร์ เอช Point Guardian นะครับ เป็น skin ปืน ดี อาร์ เอช นะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้โหสเปรย์สเปรย์สวยนะ เป็นรูปเหมือนอ๋อ เขาเรียกอะไรอะไอมันคือเสืออะไรวะ ไอเสือแบบเสือตัวดำๆอ่ะ แล้วมันติดปีกด้วยยาโคตรเท่นะครับ นะอะไรนะเนี่ย แล้วก็อ่า แล้วก็ calling card ครับ ยืนกอดอกก็เท่อยู่เฮ้ยดูดูท่า ท่าน่าสนใจนะ เยสอะไรวะน่ะ นี่ไอ้ท่าตอนจบนี่คือเอ้ย น่ารักนะ เท่นะ แล้วมาดูเคียวกันดีกว่าครับ เคียวก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าสวยไหมก็ใช้ได้นะสำหรับผมผมว่าใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับกระดาน Executive Order นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ปืน ดี อาร์ เอช เนี่ยมีหลาย skin สวยๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็น skin นี้แหละนะครับ แล้วก็มีดาบ Legend มันก็ยังอยู่นะ Bringer of the Light นะครับ เป็นดาบ โอ้โห บอกเลยว่าสวยครับผม ท่าฟันท่าอะไร มันเป็นแอนิเมชันที่แปลกใหม่แปลกตามากนะครับผม แต่ผมก็ยังมองว่ามันแปลกตาอยู่ดี มันไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครชอบความสวยก็จัดกันได้เลยนะครับ ครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูปืน meta สามอันดับแรกกันเลยดีกว่านะครับ ไป ครับผมมาที่อันดับแรกนะครับ เป็นจะให้เป็นปืน Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ นะครับทำไมต้องให้เป็นกระบอกนี้ทำไมต้องให้เป็นปืนนี้ อย่างที่บอกครับ ปืนครับ damage จัดลั่นไว แม่นยำสูง ระยะยิงโอเค เยอะแล้วสำหรับ เอส เอ็ม จี นะครับ แล้วก็ควบคุมค่อนข้างสูงนะครับ นิ่งเลยอ่ะ นิ่งเลยเอาง่ายๆ แต่มันมีข้อเหลื่อมล้ำอยู่บางทีนึง มันก็อาจจะแบบบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย skin แดงบางทียิงไม่ตาย เฮ้ยบางที skin แบบเดิมๆอ่ะ skin default skin ดำของตัวปืนเนี่ยแม่งยิงง่ายกว่าเว้ย ซึ่งผมไปลองจับไอ้เหี้ยแม่งจริงว่ะ แต่บางจังหวะมันก็ยิงดีบางจังหวะก็ยิงไม่ดีนะสำหรับ skin แดงก็อาจจะเป็นจิตปรุงแต่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ของแต่งที่ผมจะใช้ตามนี้เลยนะครับ ปืนต้องบอกว่าครบเครื่องอยู่แล้ว ใครที่อยู่ใน rank ระดับที่ Grand หรือ Legendary หรือ Legendary Top ห้าพัน เนี่ย ต้องเจอแน่นอนครับ กดทุกตาเจอทุกตาแน่นอนนะครับสำหรับ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ เป็นปืนสำหรับสาย Attacker ตัวจี๊ดเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยปืนลั่นไวอะไรครบเครื่องหมดนะครับสำหรับ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ เนาะก็ใครสนใจลองไปเล่นกันดูได้นะใช้ของแต่งเซตนี้ของแต่งเซตนี้ผมมองว่าสมดุลละเข้ามือผมละ แต่บางคนอาจจะแบบอ่าถอดลำกล้องเพิ่มระยะออกแล้วก็ไปใส่ grip หลังเป็น grip หลังเพิ่มความแม่นยำอันนี้แทนนะครับ เพื่อจะทำให้กระสุนในระยะกลางเนี่ยมันเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับ แต่ผมก็ลองแล้วมันก็ไม่เห็นผลนะครับ แต่แล้วก็แต่ความถนัดนะเผื่อคุณผู้ชมจะเข้ามือนะครับ กระบอกแรกผ่านไปกระบอกที่สองครับเป็นปืนอ่า Peacekeeper เอ็ม เค ทู ครับยังไม่โดน nerf ยังไม่โดนอะไรสักทีนะครับ แต่ถามว่ายังเล่นดีไหมก็ดีครับ บางทีนึกจะยิงดีก็ลั่นไปเลยนะครับ บางทีนึกจะยิงไม่เข้ายิงเบาก็เบาไปเลยนะ ผมก็งงไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะจิตปรุงแต่งแหละนะครับ ต้องบอกเลยว่าใส่ scope เนี่ยกับไม่ใส่ scope ผมมองว่าใส่ scope มันยิงง่ายกว่าปืนเนี่ยมันสามารถโฟกัสขยี้เป้าแบบว่าคุมกระสุนได้ง่ายกว่านะครับ บางคนใช้ skin Mythic อะที่ scope ที่มองง่ายที่สุดในบรรดาทุก skin ในเกมของแต่ละปืนอะ ยังใส่ scope เลยเว้ยบางคนนี่แบบใช้ skin Mythic แต่ยังใส่ classic red dot เลยนะ ของแต่งที่ผมใช้ตามนี้เลยนะครับลำกล้องนะครับ ถ้าเล่นเป็นสายปกติที่ meta เขาใช้กันตอนนี้น่าจะเป็น Task Force Barrel นะครับ จะเพิ่มระยะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้ลั่นไวขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นคล่องตัวอะไรจี๊ดจ๊าดนะครับ เพราะว่า เน้นเป็นปืนสายสายที่แบบ เอ อาร์ กึ่งบุกกึ่งแคมป์ได้หมดนะครับ เล่นได้สบายนะครับนะ กระบอกต่อมาเป็นอ่าปืน เค อาร์ เอ็ม สองสอง ครับ ปืนนี้ครับ ปกติผมจะไม่เอาเข้าใช่ปะ ในช่องที่ผ่านมาจะไม่เอาเข้า แต่ซีซั่นนี้แม่งต้องเอาเข้าเว้ย ลูกซองตัวนี้ครับคุณผู้ชมมัน buff มาได้เวอร์เวอร์จริงๆอ่ะเวอร์กว่าแต่ก่อนแบบเวอร์มากนะครับ แต่ต้องมีข้อจำกัดคือต้องหัดเล่นก่อนนะ ถ้าหัดเล่นคุณเล่นก้องเล่นแก๊งหน่อยอ่ะ ถ้าแบบเออดวงคุณไม่ได้ดี หรือฝึกมาได้ยังไม่ดีพอเนี่ยไปเล่น rank สูงๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยโดนไอ้สองอันดับแรกแดกขาดเลยนะครับ แต่ถ้าคุณแบบมีความมั่นใจฝึกมาในระดับหนึ่งเนี่ย คุณสามารถเก็บได้ทุกปืนไม่ว่าจะ meta โหดเกรียนแบบ แบบแบบระดับ top หนึ่งอะไรแค่ไหนอะแต่ถ้าเจอปืนนี้ครับ ระยะ สิบถึงสิบห้า เมตรเนี่ยแม่งให้นัดเดียวเลยเปี้ยง บางทีนี่ไม่ซูมใน ยี่สิบ เมตร ยังเผลอๆมันเผลอๆนี่ปางตายเลยนะเลือดแบบเหลือ สิบ ยี่สิบ ปิ่มๆอ่ะ คือแบบโอ้โหมันเวอร์จัดครับ เค อาร์ เอ็ม สองสอง ในซีซั่นที่ แปด นะครับ มันเกินไปอ่ะสำหรับผมผมว่ามันเกินไปบางช็อตที่แบบในคลิปเล่นที่ผ่านมานะ โดนแม่งปิ้วโอ้โหหายเอาตายแล้วเหรอโอ้โหไอ้ที่ปกติเรารู้อะว่าโดนเนี่ยเราจู้หันเนี่ยแล้วหันมาสวนเนี่ยแม่งรอด แต่จังหวะเนี้ยตั้งแต่ buff มาเราไม่รอดแล้วครับ แม่งโดนเปี้ยงหายเปี้ยงหายเลยนะครับ ก็ค่อนข้างลำบากใจอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ สาม อันดับแรกนะครับ อันดับที่สี่อันดับที่ ห้า หรืออะไรเงี้ยจะไม่มีแล้วนะ แต่ผมจะให้เป็นปืนที่ค่อนข้างมีคนเล่นได้ในระดับหนึ่งก็น่าจะเป็นเอ่อ ปืนอะไรว่าในสาย เอส เอ็ม จี ที่มีคนเล่นนอกจาก Switchblade หรอ น่าจะเป็น คิว คิว ไนน์ ครับ คิว คิว ไนน์ ครับผม ใช่ มีคนเล่นนอกจากในสาย เอส เอ็ม จี นะ มีคนเล่นนอกจาก Switchblade ก็จะเป็น คิว คิว ไนน์ นะครับ ที่เห็นเลยนะ ที่เห็นบ่อยๆสุดเลยนะครับ คิว คิว ไนน์ นะครับนะ ก็ประมาณนี้ของแต่งที่ผมมาใช้ก็อันนี้เป็นสองชิ้นหลักเนาะ แต่อันนี้อ่าไอ้นั่นยังไม่ครบเขาเรียกอะไรวะ เวลยังไม่เต็ม เออ แล้วก็ไม่ติดพันท้ายอันนึงนะครับ แล้วก็โมโนนะครับ ปากกระบอกโมโนตัวนี้นะครับ แล้วก็ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ คิว คิว ไนน์ ของแต่งนะครับ แล้วก็สำหรับสาย เอ อาร์ นะครับ ที่มีคนเล่นกันอยู่นะ ก็ เอ็ม สิบสาม ก็จับได้ครับ ไคโลก็เล่นได้นะครับ เอ็ม สิบสาม ผมใช้ของแต่งนี้นะครับ ส่วนไคโลเดี๋ยวจะขึ้นของแต่งไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นไคโลนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปืนที่แนะนำในซีซั่นนี้เนาะ แอล เอ็ม จี เนี่ยถามว่ากระบอกไหนปี๊ดปี๊ดมีไหมก็ อาร์ พี ดี ครับผม ผมให้กระบอกเดียวเลยกับ อาร์ พี ดี นะครับ คือมันจี๊ดมากนะครับ ถ้าเล่นแบบปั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 บแต่ละสุนแต่ละนัดเนี่ยแม่งแน่นและแม่งแรงมากครับ ปืน อาร์ พี ดี นะตั้งแต่ buff มานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นของแต่ง เดี๋ยวขึ้นของแต่งไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับของแต่ง อาร์ พี ดี เนาะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ใครไปใส่ scope ก็เอาออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน meta ในซีซั่นที่แปดนะครับ คิดเห็นยังไงมีความคิดอะไรต่างจากผมว่าแนะนำว่าเอออันนี้ควรอยู่ระดับนี้ อันนี้ควรติดนะพี่มันเก่งมาอะไรนะ ก็อธิบายไว้ใต้ช่องคอมเมนต์เคปอ่าเม้นคอมเมนต์ไหนมีประโยชน์ผมจะปักหมุดไว้ให้คุณผู้ชมที่เข้ามาดูทีหลังได้ดูได้อ่านกันนะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ